อ่าสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ ก็ มาคุยเรื่อยเปื่อยกันอีกแล้ว นะครับ กับใกล้คุกอ่าคุยเรื่อยเปื่อยใกล้คุกอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะชื่อรายการหรือเปล่า คิดไว้เยอะเหมือนกัน แต่ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีคลิปอะไรเลยยังไม่ค่อยเป็นระบบเป็นระเบียบอะไรเท่าไหร่ ก็คุยกันง่ายๆครับ วันนี้ก็เราจะมาคุยกันเรื่อง อ่าที่ดินสปก เป็นอะไรที่ผมแม่งยังงงๆกับชีวิตอยู่เลยว่าจริงๆที่ดินสปกเนี่ยเขาจัดมาเพื่อเกษตรกรนะ แต่ก็มีคนค่อนข้างชอบไปอยากได้ อาจจะเพราะว่ามันมีหลายที่มันสวย มันมันที่ในป่าในเขาว่าส่วนใหญ่จะเป็นที่ของป่าไม้ คำถามที่เกิดขึ้นครับ มาถามบ่อยทนายทนาย ทำยังไงอ่ะถึงจะได้ที่สปกอยากได้อยากซื้ออ่ะ ผมก็บอกว่าดูโน่นคุก นะครับ ที่ดินสปกเนี่ย เอากันตรงๆเลยนะ มันคือที่หลวงนะ มันคือที่หลวง โอเค แล้วที่หลวงบางทีอ่ะถ้าเป็นที่หลวงที่ไม่ค่อยมีอะไรก็ก็ถือว่าโชคดีกันไป ที่หลวงส่วนใหญ่ของสปกเนี่ยคือที่ดินเขตป่าสงวน นั่นคือสาเหตุหลักที่ทำไมคนถึงอยากได้ เพราะมันสวย แล้วมันที่มันใหญ่มันสวยก็คือเขาจัดป่าเสื่อมโทรมจัดอะไรพวกนี้ให้เกษตรกรอ่ะอ่ะจำไว้นะว่ามันคือที่หลวง เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่คุณต้องรู้คือที่หลวงตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มึงทำอะไรกับมันไม่ได้ สิ่งนี้ชัดเจน คุณจะไม่สามารถครอบครองอะไรได้ด้วยการประหลาดประหลาดอะไรหรือตามกฎหมายแพ่งอะไรพวกนี้ไม่มีทางอ้าวคำถามอ้าวแล้ว แล้วทำไม ให้ ตัวเกษตรกรเข้ามาได้อ้าวมันเป็นกฎหมายพิเศษแต่เขาก็ไม่ได้ยกให้นะ ที่สปกส่วนใหญ่ตามกฎหมายเนี่ยการให้เขาครอบครองสิ่งอะไรพวกนี้จะใช้เป็นในรูปแบบสัญญาเช่าสัญญาเช่าซื้อ ไม่ได้ให้สิทธิ์แบบว่ามีสิทธิ์ครอบครองแบบ ได้กรรมสิทธิ์ได้อะไรพวกนี้หรือรับรองการทำประโยชน์อะไรพวกนี้ ก็คือก็ให้ครองแล้วก็ใช้ไปอ่ะยังเคยมีคดีเลยนะ คือเกษตรกรน่ะ ได้เข้าไปในที่สปกแล้วไอ้ดันไปตัดต้นไม้แล้วต้นไม้เป็นต้นไม้ป่าต้อง เป็นต้นไม้ที่เหมือนเป็นต้นไม้อนุรักษ์อ่ะ ขึ้นเป็นคดีเลยว่า ตัดต้นไม้โดยไม่รับอนุญาต ชาวบ้านบอกอ้าวไอ้เหี้ย ตัดต้นไม้ที่เขตเขตของตัวเองอ่ะมีความผิด เออศาลบอกเลยมีความผิดเพราะตัดต้นไม้ในเขตป่าสงวน <laughs> แต่เขตป่าสงวนนั่นเป็นสปกแบบ เฮ้ยการเป็นสปกไม่ได้ทำให้พื้นที่ป่าสงวนหายไป <laughs> แต่ศาลก็ใจดีก็ใจดีครับรอลงอาญาครับก็ก็ถือว่าไม่รู้ก็รอดๆกันไปนี่นี่นี่คือ นี่คือจุดเริ่มต้นเลยนะของสปกที่ที่คุณต้องระวังไว้ก่อนเลยนะข้อแรกจำไว้ขึ้นใจเลยนะมันคือที่หลวง เออและถ้าอยู่ในเขตป่าสงวนมันบวกคำว่าพื้นที่ป่าสงวนเข้าไปอีกหมายความว่าไงครับหมายความว่าถ้าคุณเนี่ยไม่ใช่คนที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายสปกแล้วคุณเข้าไปตรงนั้นเนี่ยนอกจากคุณจะโดนลุกที่หลวงแล้วคุณอาจจะโดนลุกป่าสงวนเข้าไปอีกเคสหนึ่งโอ้ ชีวิต แม่งหนังชีวิตมาก ผมจะบอกว่าโดยพื้นฐานอะ ที่สปกมันเป็นที่ที่แบบว่า วุ่นวายอะคือถ้าไม่ได้คุณคุณไม่ใช่คนที่มีอิทธิพลมีอะไรจริงอะเป็นระดับแบบข้าราชการระดับสูงที่คนเกรงใจ อย่าไปยุ่งกับมัน มีมีมีหลายๆคนพยายามจะ เขาเรียกว่าพยายามจะหาทางนะ พยายามจะหาทางเพื่อให้ตัวเองได้ที่ ผมก็บอกว่า ก็อย่าเลยมันไม่ค่อยคุ้มอ่ะเพราะว่ามันมีมันมีเคสบ้าๆบอๆเยอะเช่น อ่าง่ายๆนะ เคสที่เจอฮาที่สุดก็คือคุณซื้อที่สปกไปแล้ว แล้วตัว อ่ะเขาขายคุณใช่ไหมเขาขายไปสักพักหนึ่งอาจจะปีสองปีอย่างเงี้ยเขามาฟ้องไล่ที่ สาเหตุอะไรเพราะเขามองว่าที่สปกเนี่ยมันซื้อขายไม่ได้ตามกฎหมายไงกฎหมายสั่งห้ามซื้อขายเพราะฉะนั้นอ่ะสัญญาซื้อขายระหว่างคุณอ่ะเขาอ่ะ เป็นโมฆะ อ่าพอปุ๊บเสร็จปุ๊บใช่ไหมอ้าวถ้าสัญญาไม่เป็นผลก็แปลว่า เขาก็ไม่จำเป็นต้องให้นี่ดิ เขาไม่จำเป็นต้องให้ที่คุณเพราะว่าสัญญามันผิดกฎหมายเขาก็ไล่ที่คุณได้อ่าศาลก็บอก ใช่สัญญามันผิดกฎหมาย สัญญาเป็นโมฆะแต่ มองอีกจุดหนึ่งคือ ที่ดินมันมีสิ่งหนึ่งเรียกว่าสิทธิการครอบครอง การที่ไอ้เจ้าของสปกเดิมอ่ะ ให้คนซื้อเข้ามาอยู่แปลว่าตัวเองอ่ะสละสิทธิการครอบครองเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง พออย่างนั้นปุ๊บอ่ะ ประเด็นการฟ้องร้องเพื่อบุกรุกเนี่ยมันจะเป็นการฟ้องที่ว่าใครมีสิทธิ์ดีกว่ากันเพราะฉะนั้นน่ะเมื่อคุณสละสิทธิ์ครอบครองไปแล้วคนที่เป็นเจ้าของใหม่อ่ะ ก็มีสิทธิ์การครอบครองเดิมส่วนเรื่องการเข้าครอบครองโดยผิดสปกมีอะไรพวกเนี้ยอีกเรื่องนึงศาลบอกไม่เกี่ยว มาทะเลาะกันเองทีหลัง นั่นแหละก็ก็ตอนจบก็คือไอ้คนซื้อก็ชนะคดีไปแต่สุดท้ายก็อยู่ไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นการครอบครองโดยผิดสปก นั่นแหะคือคือคือปัญหาที่ ที่เราเจอกันบ่อยๆ เพราะนั้นผมถึงไม่ค่อยแนะนำไงอ่าจะมีเคสหนึ่งโอเคสนี้หามาก จำได้เลยพี่ฝ่ายบัญชีเขามาคุยเลยยังอยากได้ที่สปก เออ บอกเลยเฮ้ยแต่เขามีวิธีนะนี่กฎหมายบอกว่าเป็นลูกบุญธรรมได้ว่ะ เดี๋ยว พี่ครับ พี่ลืมอ่านท่อนต่อเหรอครับ คำว่าบุตรเนี่ยเออ การตกทอดทางมรดกหรือการโอนให้บุคคลอื่นเมื่อตัวเองไม่ต้องใช้งานในที่สปกเนี่ยมันเป็นมันเป็นระเบียบจริงๆและนิยามคำว่าบุตรของของสปกเนี่ยเป็นนิยามที่ไม่เหมือนกับ อ่าตัว บุตรของกฎหมาย แพ่งเพราะว่า นอกจากเขาจะนิยามบุตรคือลูกแล้วอ่ะเขานิยามถึงว่าบุตรบุญธรรม ก็ถือว่าเป็นบุตรในมาตรานี้ซึ่งสามารถได้รับที่ดินได้แต่สปกมันก็โอ้คนร่างมันก็อัยการระดับสูงมันไม่โง่หรอก เออ คือมันก็เขียนไว้อะนะว่าบุตรบุญธรรมต้องจดทะเบียนไม่ต่ำกว่าสิบปี พูดง่ายๆคือก็อยู่กันยาวๆไป และมีข้อสองคือมันจะมีปื๊บถ้าคุณไล่ไปเรื่อยๆนะ เออมันจะมีกฎหมายก็จะเขียนว่าบุคคลที่รับต่อเนี่ย ต้องเป็นคนที่ เป็นเกษตรกรที่ไม่มีที่ดินทำกิน เออนอกจากที่ที่มันอยู่เนี่ย แล้วคำถามคือ ผู้จัดการฝ่ายบัญชี มันจะได้เหรอวะ มันก็ไม่ได้ไง คือคือมันเป็นเรื่องที่แบบว่า make sense นะว่าคุณคุณไม่ควรไปไปยุ่งกับอะไรที่พวกเนี้ยที่สปกอะไรพวกเนี้ย เออโอเคนะมาปีหกสี่แล้วขยายแล้วเมื่อก่อนเขาจะเป็นอะไรนะเครือญาติ อ่าจริงๆผมจะบอกว่าสปกเป็นกฎหมายที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็ง่ายแล้วก็ค่อนข้างยืดหยุ่นในการให้ประโยชน์แก่ทุกๆคนเยอะ นะครับเพราะว่าเขามองว่าเออก็เกษตรกรนั้นไม่มีที่ดินน่ะโอเคถ้าตัวเองไม่ทำเมียที่ยังอยู่หรือเมียที่ไม่ได้จดทะเบียนอะไรพวกนี้สามารถต่อได้ลูกได้ลูกบุญธรรมได้ญาติมีสิ่งที่เรียกว่าเครือญาติซึ่งเครือญาติเนี่ยสมัยก่อนก็คือแค่ลูกกับหลานสายตรงแต่ว่าตอนหลังเนี่ยเพิ่มขยายมาเป็นลูกพี่ลูกน้องก็สามารถมาขอรับช่วงต่อได้แต่มันก็จะมีการสอบสวนมีอะไรของมันวุ่นวายอ่ะซึ่ง เอ่อ ถามก็ไม่เห็นผมนะ คือถ้าเราเราท่านท่านมีตังค์กันพอสมควรก็อย่าไปหาเรื่องเลย เออมันค่อนข้างหาเรื่องใส่ตัวพอสมควรและติดสปกเนี่ยต่อให้ออกโฉนดได้โฉนดนั้นก็ห้ามโอนเป็นเวลาสิบปี นั่นแหละ เพราะฉะนั้นน่ะมามาถึงจุดเนี้ยผมก็ ก็บอกเลยกันว่า อย่าไปยุ่งกับมันที่สปก นะ เออแต่ว่าถ้าเป็นคดีก็มาคุยกันได้คิดแพง <laughs> ข้อหาสั่งห้ามยุ่งนะครับ ก็ก็ก็วันนี้คงคงคุยกันประมาณนี้ครับเรื่องสปกคือชอบก็ ชอบก็คอมเมนต์ก็ได้ นะครับหรือว่าถ้าไม่อะไรก็ผ่านๆมันไป นะหรือก็ว่างๆก็กด subscribe อะไรให้ผมหน่อยก็ได้ครบพันหนึ่งเดี๋ยวผมได้หาตังค์นะครับโอเคขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวว่างๆจะมาคุยกันใหม่สวัสดีครับ